ใหญ่ๆหน้าหน้าทุกคนดู อืม ไข่ส้มๆแดงๆเลยทุกตัวใหญ่มาก จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม อืม แต่น้ำดองเขาคลุกข้าวก็อร่อยอ่ะซ่องรู้ไปเลยไข่ไข่กับข้าวรีปุน อืม Meatmore ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกคน อืม ฉันชอบซีฟู้ดเขามาก อืม อืม เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับนูรีอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้ค่ะนี่ตรงหน้านูรีตรงนี้เลย เรามากินทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนแบรนด์นี้เลยที่นูรีชอบสั่งมากินมาก วันนี้ก็สั่งมาอีกนะคะ ก็คือนี่เลยแบรนด์ Meatmore นะคะเป็นทะเลดองซีอิ๊วเกาหลี ซึ่งเขาเนี่ยมีหลากหลายหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยโฮตาเตะมีแซลมอน มีกุ้ง มีหมึกนะคะ แล้วก็มีหอยอันนี้หอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็มีปูดอง ปูไข่ดอง แล้วก็เป็นไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีด้วยนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มกินกันดีกว่าจ้า แซลมอนเขานะคะนำเข้ามาจากนอร์เวย์เลยนี่ ดู อุ้ยผัดลงไปแล้ว มันยะลงไปในน้ำจิ้ม ชิ้นใหญ่ๆหน้าหน้าดูคนดู จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วร้านนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะเผ็ดบอกเลย เผ็ดเปรี้ยวเข้มข้นมาก มาข้าวปะเลยค่ะ อืม เผ็ดเปรี้ยวเค็มเข้มข้นมากแซลมอนนุ่มมาก นี่คือไข่ดอง ไข่ดองร้าน Meatmore นะคะ ไข่ดองกับข้าวกระเทียมค่ะทุกคน อืม อืม มันนุ่มมันมัน แล้วดองเค็มๆหวานๆกำลังดีมาก ไข่ดองเขานะคะ เขาใช้ไข่แบรนด์โทริทามะ ซึ่งเป็นแบรนด์ไข่ที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น แบบพรีเมียมทุกคนร้านนี้นะ แต่น้ำดองเขาคลุกข้าวก็อร่อยอ่ะซ่องรู้ไปเลยไข่ไข่กับข้าวรีปุน อืม หอยโฮตาเตะนำเข้าจากฮอกไกโด ดูชิ้นเขา หน้าหน้าเลยทุกคน ขอใส่พริกไปด้วย น่ากินมากใครอยากกินนะคะ กดไลค์กดแชร์เลย ดู Meatmore ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกคน ดีมาก ห่อบางๆ ห่อพอเป็นพิธี <laughs> อืม หอยแบบ นุ่มมาก มันแดงมันฉ่ำมันนุ่มอ่ะ หวานใครอยากกินนะต้องสั่งตามง่ายจริงซึ่งวันนี้ที่รีซื้อมานะคะเขาเป็นโปรทุกคนจะบอกว่าเขาจัดโปรซื้อทะเลดองอะไรก็ได้หนึ่งกระปุกนะคะแถมไปเลยนี่จ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมนะคะรับฟรีไปเลยนะคะหนึ่งกระปุกนะคะต่อทะเลดองหนึ่งกระปุกข้าวกระเทียมเมื่อกี้แอบชิมแล้วทุกคนร้อยพัดกำลังดีนะถ้าเกิดว่าหนูรีสั่งสิบกระปุกก็แถมไปเลยข้าวสิบกล่องเป็นโปรส่งท้ายปีกันไปเลยจ้านอกจากจะแถมข้าวแล้วแถมน้ำจิ้มด้วยทุกคนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้แต่เผ็ดได้แรงมากเริ่มต้นนะคะกระปุกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนไหนหนูรีสั่งมาจากนี่เลยจ้า ไลน์ แอดแล้วก็ Facebook นี้เลยจ้าตามนี้เลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นข้อมูลการสั่งต่างๆให้นะคะถ้าใครอยู่ในกรุงเทพหรือว่าพัทยาเนี่ยเขามีจัดส่งแบบไรเดอร์เลยคือสั่งวันนี้กินวันนี้ได้เลยทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะเราสามารถสั่งนะคะแล้วเขาก็ขนส่งด้วยรถอุณหภูมิความเย็นไปถึงหน้าบ้านของทุกคนเลยสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเขามีลดค่าส่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปังไปกว่านั้นทุกคนถ้าซื้อหกกระปุกขึ้นไปส่งฟรีทั่วไทยเลยหอยเป่าฮื้อจ้ะ ถ้าเป็นสำเนียงใต้ก็คือหอยเป่าฮื้อฉันชอบซีฟู้ดเขามากหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนชอบกินเผ็ด จิ้มแล้วก็กินเลยค่ะ อืมอืม เนื้อมันแน่นมากแน่นหนึบหนับเดี๋ยวแรงอีกแล้วเดี๋ยวแรงออกข้อกุ้งกับซาลาย ซ่องตัวไปเลยได้ไหมกุ้งขอแบบไม่จิ้มขอกินแบบราดน้ำดองเพราะน้ำดองเขาแบบเค็มๆหวานๆเยิ้มเยิ้มย่อยย่อย <laughs> เผ็ดเผ็ด <laughs> เวลาเรากินอะไรที่มัน ห่อซาหร่ายแบบเนี้ยถ้าเราราดน้ำไปอ่ะมันก็ต้องเป็นสัจธรรมแล้วเนาะว่ามันจะเพล็ดเพล็ดนะคะ ทั้งย้อยทั้งเพล็ดนะคะภาษาใต้วันละคำนะคะย้อยแปลว่าหก เปื้อน ย้อยไหลลงมาย้อยแปลว่าไหลลงมาแล้วก็เพล็ดเพล็ดแปลว่า เนี่ยสภาพเนี่ยอันนี้คือแปลว่าเพล็ดเพล็ด <laughs> เพล็ดเพล็ดคืออะไรนี่ เมือกเพล็ดเพล็ดเนี่ยไม่ไม่รู้เลงคือเพล็ดเพล็ด หลุลาก็ภาษาใต้อยู่ดีเนี่ยเพล็ดเพล็ด
เปื่อย
เปื่อยเพล็ดเหี่ยวไม่ไม่รู้เพล็ดเพล็ดเนี่ย เพล็ดเพล็ดไม่แลตอนนี้กินไม่ต้องใช้เหลือสาหร่าย <laughs> กินกุ้งเฉยๆวะ เพราะว่าสาหร่ายไม่กรอบแล้วนะคะสาหร่ายเพล็ดเพล็ดแล้วเอากุ้งเข้าปาก อืม อืมมือเพล็ดเพล็ดเห็นดูมาแล้วกินมันอิดเนี่ย เพล็ดเพล็ดแล้วนี่ กุ้งได้มาตรฐานเหมือนเดิมเลยครุบว่าน แดงสู้ริมถึงว่าเขาเปิดได้ตั้งสิบเอ็ดสาขาแล้วอะมีหน้าร้านในกรุงเทพทุกคนเขาใช้กุ้งกุลาใหญ่นะคะ อืม หมึกดองนี่คือมาใหม่เลยเป็นสินค้าใหม่ของเขาเลยนะคะทั้งหมึกบินญี่ปุ่นนะคะแล้วก็หมึกหอมไทยนะคะจิ้มข้อจิ้ม อืม อืม แน่นเนื้อแน่นแล้วก็กรอบรสไม่จิ้มมั้ง มันกรอบอ่ะทุกคน มันกรอบมันแน่สาหร่ายตามไป อืม ถามว่าผัก ไว้ทำไมกินหน่อย เป็นข้าวที่ปลูกในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น มันเหนียวนุ่ม แล้วก็ผัดอร่อยดีอ่ะนี่ไข่ดองคือโคตรฟินไข่แบบ ส้มๆเลยทุกคนแน่นๆอ่ะ แล้วเขาดองมาแบบ ห้อมง่าเน่ๆง่าจุกๆเลยอ่ะละนำดองมาอีกย้อยเพชรๆอีกเดียวนะคะ ย้อยลงโต๊ะค่ะเพชรๆลามจิ้มซีฟู้ดนิดนึง
แปลกๆจริง
อืม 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 หวานมัน ไข่ซอสเป็นทะเลดองนะ แล้วแบบดองซีอิ๊วเกาหลีอ่ะ คือมัน น่าจะรู้แล้วว่าเป็นไงอ่ะแบรนด์ Meatmore อ่ะกินบ่อยมากเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ชอบ แล้วราคาน่ารัก เนื้อมันแน่น แล้วก็สดมาก อืม เด้งๆทุกคนนี่อาจุ่มน้ำจิ้มละอาจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มอ่ะจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มกินแล้วไม่ลองอ่ะ อืมจิ้มน้ำจุ่มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็อืมพลัด อันเดะ อืม อืม มันได้แรงออกแล้วมันได้แรงออกอืมอืม อืมก็กินปูดูดปูอิด ไข่ส้มๆแดงๆเลยทุกคนดู เนื้อเล็ดเลยปูไข่ดอง ซีอิ๊วเกาหลีนะคะ Meatmore ตัวใหญ่มากจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม มาปูปูดูดดูดปูแล้วก็ดูดดูดปูหมับ อืมอืม หวานมัน แน่น อืม อืมอืม หวานมันสดแน่นไม่ข้าวเลยใครที่อยากกินนะคะสิ้นปีของเขานะคะซื้อทะเลดองหนึ่งกระปุกแถมข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมไปเลยหนึ่งกระปุกซื้อสิบก็แถมสิบไปเลย แถมน้ำจิ้มด้วยซื้อหกกระปุกขึ้นไปส่งฟรีอีกร้อยเดเรง โฮตาเตะชิ้นหน้าเต็มปากเต็มคำเลย แซลมอนกับข้าวค่ะ อืม อืม สดน้ำจิ้มนิดนึง อืม หมึกดองซีเกาหลีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อืม แต่เผ็ดได้แรงน้ำจิ้มแนะนำใครไม่ไม่กินเผ็ดนะจิ้มทีละนิดลองดูก่อน เพราะว่าเขาทำเข้มข้นมากเอาเป็นว่าใครอยากกินนะคะ ตามไปสั่งเลยเลย ใคร ใครกินน้ำดองไม่หมดอย่าทุ่ม ราดข้าวคลุกข้าวกินร่อยคลุกข้าวกิน ร่อยเลยกินกับไข่ไข่ดาวทอดไข่ดาวแล้วกินกับข้าวแล้วก็ราดน้ำน้ำน้ำดองซีเกาหลีเนี่ยร่อยหอมงาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นูรีด้วยนะคะแล้วก็ติดตามนูรีได้ทาง TikTok Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี นะคะสามารถกดติดตามได้หมดเลยนะคะแล้วก็ฝากร้าน Meatmore ด้วยร่อยไม่ร่อยไม่รีวิวหลายครั้งหาดใหญ่นึงอะทุกอย่างอะไปหมดแล้วนะขอกุ้งสักตัวก่อนกันนะ <laughs> ไฟดับเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เธอไฟดับเพราะฉะนั้นแล้วขอลาไปก่อนจริงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะก็เปิดแฟลชเปิดแฟลช เธอ เพราะฉะนั้นขอไปก่อนกับกุ้งตัวสุดท้ายนะครับเราจะกินนี่ใสๆเลย อืมไปเร็ว ไม่รู้ว่าได้ช็อตไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีรีรีกดไลค์ด้วยนะคะขาไฟดับ <laughs> ยี่น่าจะพอดีด้วย